เก่าค้ำเคลอะเลยนะฮะ ขวดหมานขวดหมานไม่ยอมเปลี่ยนขวดเติมอย่างเดียว สวัสดีนานานักตกปลานะครับวันนี้ก็เย็นวันศุกร์ครับ29นะฮะมีนา ก็วันนี้เลิกงานมาก็วิ่งส่งเหยื่อมาครับลพบุรีสิงห์บุรี อาทิตย์ที่แล้วนี่เราไม่ได้ลงแม่น้ำนะครับผมเป็นไข้หวัดใหญ่วิ่งเข้าวิ่งออกโรงพยาบาลว่าเล่นเลยนะไซนัสอักเสบด้วยฮะ ตอนนี้ยังไม่หายดีเท่าไหร่ครับ ก็ นี้4 โมงเย็นแล้วฮะอยู่แม่น้ำน้อยหน้าบ้านนะฮะ วิ่งส่งเหยื่ออะไรเสร็จก็ มีเวลา2 ชั่วโมงวันนี้ก็น่าจะได้ไม้เดียวนะฮะก็ลงไปแล้ว5 คันเพื่อจะโดนสักตัวหนึ่งนะก่อนเข้าบ้าน เอาครับ ไปลุ้นกันนะครับวันนี้2 ชั่วโมงจะโดนตัวไหม สักตัวหนึ่งก็ดีใจแล้วฮะ วันนี้ก็เป็น ปังไส้กับไฮเกรดนะฮะ คือแม่น้ำน้อยเนี่ยผมจะเน้นไฮเกรดมากไม่ว่าจะตกปลาเกล็ดหรือปลาหนังเนี่ยผมจะมีไฮเกรดผสมไปตลอดเพราะว่า โดยธรรมชาติของแม่น้ำน้อยเนี่ยครับเขาจะมีการเลี้ยงปลากระชังเยอะครับปลาน่าจะเคยชินกับการเก็บหัวอาหารกินนะครับตามก้นกระชังอะไรต่างๆนะ ก็น่าจะมีการออกินหัวอาหารแล้วก็ มีการเลี้ยงกระชังทุกระยะนะครับผมก็เลยจะเน้นไฮเกรดเข้าไปในทุกเหยื่อเลยนะฮะ ครับเดี๋ยวไปตามลุ้นกันครับไม่เป็นการเสียเวลาไป มีอาการแล้วนะ1 คันนะ เรียบร้อยฮะโทฟี่แล้วฮะ หมายแรกเลยนะฮะ หมายแรกก็โดนโทฟี่นะฮะ ปลาวิ่งย้อนนะฮะ เรียบร้อยฮะ เอ้ยอะไรวะ หมดเอ้ย หมด หมายแรกเลยฮะ10 นาทีจริงๆฮะหมายแรกไป ตามันต่ำมากเลยไม่รู้ปลาอะไรสวายหรือเปล่า ไปครับลุ้นต่อ แม่น้ำน้อย หมายแรกเลย อ่ะเรียบร้อยนะฮะ10 นาทีแรก โดนแล้วผมไม่แน่ใจจริงๆฮะ ว่าปลาลึงก็ไม่ใช่นะสวายมันก็ไม่เชิง ไม่แน่ใจจริงๆนะฮะ คงสวายนั่นแหละฮะ ตัวรุ่นโอเคครับ ชื่นใจฮะแต้มแรกมาแล้ว10 นาทีรู้เรื่อง ไปหาต่อครับมีเวลาชั่วโมงนิดไป ชื่นใจเลยฮะ10 นาทีแรกโดนไปแล้วนะฮะอย่างน้อยวันนี้อุ่นใจแล้วเหมือนเรา มีกับข้าวแล้ว ก็ เมื่อกี้เนี่ย มันชันนะค่อนข้างจะลงไป ตักปลาลำบากครับผมก็เลย ประมาณ2 โลกว่าผมเลยวัดดวงนะ ยกขึ้นมาเลยดำ ก็ดีเขาติดแน่นไม่หลุดนะฮะ ชั่วโมงเดียวรู้เรื่องวันนี้ เหลือชั่วโมงหนึ่งนะฮะแล้วก็ลุ้นไปเผื่อจะโดนอีกสักแต้มหนึ่งนะ หาหูดำๆอีกสักแต้มหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นสวายฮะ ตัวกำลังกินเลย ชื่นใจแล้วครับวันนี้มีคลิปออนแล้ว <laughs> หลังจากที่ไม่ลงแม่น้ำมาอาทิตย์หนึ่งไปครับเราลุ้นกันต่อ ครับพ่อ นี่อะไรตัวนะ พ่อมา <laughs> ไปครับพ่อครัวมารับไปทำกับข้าวแล้ว ได้แกงอันนี้ บ้านอยู่ใกล้แม่น้ำพอดีฮะ ปลาสดแน่ได้ปุ๊บขังปั๊บทำปั๊บ วันนี้ใช้หัวเชื้อตัวนี้นะฮะ ว่าสีเขียวหมด <laughs> ลงร้านหมดนะฮะ เหลือสีส้มติดมา เป็นเจ้าของแบรนด์แต่ว่าใช้ขวดที่ค่ำเกอะมากเลยนะเหมือนว่า <laughs> เราเน้นเติมน้ำอย่างเดียวไม่ได้เปลี่ยนขวดใหม่นะ ใครเห็นใครก็ขำนะว่าโอ้ขวดเจ้าของแบรนด์ทำไมค่ำเกอะจัง แต่ขวดมันหมานอยู่นะฮะ <laughs> ผมได้เติมไปเรื่อยๆโอเคครับหาปลากันต่อ หมายเนี่ยใกล้บ้านก็จริงนะฮะอยู่หน้าบ้านเลยแต่ว่าที่ไม่ค่อยมาตกในบ่อตรงๆครับมันเป็นร่องที่รับผักตบ อย่างเมื่อกี้นะฮะดูนะฮะมาแล้ว นะ วิ่งซ้ายทีขวาทีครับ ยกคันนี้ก็เล่นเอาเหนือท่วมเหมือนกันนะดูแบบนี้ คันนู้นพ้นคันนี้โดนคันนู้นโดนคันนี้พ้นเมื่อกี้นี่ประมาณ20 นาทีเนี่ย สรุปแล้วต้องเอามายกมาเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเหยื่อ ผักตบเล่นงานนะฮะ เล่นเอาเหงื่อท่วมเหมือนกันนะฮะตกปลาก็ <laughs> อย่างเงี้ยอุปสรรค เนี่ยครับคนแถวบ้านก็จะแซวบอกว่าหน้าบ้านมีทำไมไม่ค่อยตกหน้าบ้านก็มันเป็นอย่างเงี้ย ปลามันก็อยู่ร่องไกลหมอพอตีเข้าร่องไกลสายไปไกลก็โดนผักตบ เหยื่อก้อนหนึ่งเนี่ยมันปกติถ้าไปตกที่อื่นได้2 ชั่วโมงที่นี่น่าจะได้ชั่วโมงเดียวก็แตกนะครับ เดี๋ยวยกคันเดี๋ยวยกคันนะ นู่นมาปลายกองแล้วพูดยังไม่จบเลยนะ นู่นมาแล้วเดี๋ยวผมไปยกคันก่อนครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยอีกแล้ว นี่ครับอันนี้โอ้โห โอ้โหบิ๊กหวายแล้ว โอ้โห บึก เดี๋ยวก็บึกเลยครับ นี่ครับเมื่อกี้กล้องร้อนจัดเสียดายนะฮะมันตัดไฟ หมดผมอุตส่าห์กดกล้องก่อนแล้ววิ่งไปวัดนะเป็นเทโพไซส์ดี เรียบร้อยเสียดายมากเลยเหมือน เซ็งเลยฮะ มันก็บันทึกให้แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ตัดภาพไป แต้ม2รอบเย็นครับตัวนี้วุ่นวายหน่อยผมกดบันทึกแล้วก็วิ่งลงไปวัดนะฮะ แต่ว่า iPhone มันร้อนนะมันบันทึกได้แป๊บเดียว พอขึ้นมาปลาขึ้นมาแล้วภาพจอมันมืดไปแล้วนะ ก็เป็นตัวรุ่นนับแต้มที่2ของเย็นนี้ครับชั่วโมงหนึ่งนะ ครับลุ้นต่อวันนี้เซ็งๆเฟลๆนิดนึงครับบันทึกภาพไม่ได้ เดี๋ยวลองหาดูว่าเผื่อมีแต้ม3แป๊บถ่ายภาพนิ่งสักแป๊บ2 ตัวแล้วฮะเมื่อกี้เสียดายครับเมื่อกี้ ผมตั้งกล้องทิ้งไว้นะพอปลากินผมก็กดอัดบันทึกนะฮะ แล้วก็ลงไปเย่อพอปลาขึ้นมา จอดำสรุป ช็อตเยอะปลาเนี่ยเห็นแค่30 วิ เซ็งเลยสนุกมากเมื่อกี้ปลาวิ่งกรีดขึ้นน้ำดีมากเป็นเทโพไซส์รุ่นๆนะแต้มที่2เสียดายนะฮะ เดี๋ยวไม่เป็นไร เราสู้กันต่อครับเรียวๆครับได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะฮะ นี่พี่ตะเขามานั่งเล่นด้วยนะ ผ่านมาพอดีสตะช่วงนี้เป็นไงบ้างสวายกิจการดีไหม
พอได้
นี่มือสวายบางอาจันเลยนะคนนี้แม่น้ำน้อยต้องเขาเลยนะฮะ กำลังยุให้ทำช่อง YouTube อยู่นะ เอาครับเราหาแต้มที่2กันต่อฮะ เกือบสนุกแล้ววันนี้เสียดายจริงๆ ไม่ใช่เสียดายปลานะครับปลามันได้แล้วแต่เสียดายที่ กล้องมันมีความร้อนมีปัญหาเวลาอยู่คนเดียวอย่างนี้ทุกเที่ยวเลยครับอัดคลิปเนี่ยมันไม่ smooth ไม่ลื่นไหลเดี๋ยวมีปัญหานู้นปัญหานี้ต้องแก้ตลอดเลยนะ เอาครับอย่างน้อยก็ยังมีปลาให้เรา ไปลุ้นต่อ ครับสองครับพ่อมาเอาปลาไปเก็บแล้ว
มือตรงนี้
หมด ตัวแรกเพิ่งเอาไปทำนะ หมุนตัวแรกสวายสรุปไม่ใช่ปลาวาฬสวายใช่ไหม
น่าจะเป็นลูก
หมุน
ตามันติ
ตามันดูฟ้ามนะถึงบอกเมื่อกี้ฟันธงไม่ได้เลย
อันนี้เทโพแน่
อันนี้เทโพนะหูดำปี
หูดำปี
หมุน
เทโพแน่
ไปพ่อครัวมาปลาไปทำแล้ว บ้านไกลแม่น้ำก็ดีเงี้ย ก็ตอนนี้5 โมงเย็นแล้วฮะผ่านชั่วโมงแรกไปแล้วนะก็ สำหรับน้าๆเพื่อนๆนักตกปลานะครับที่อยากมาตกหมายเนี่ยนะครับ หน้าบ้านผมก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ร้านแม่ผมก็อยู่ใกล้ๆนะ มีเหยื่อขายมีน้ำดื่มบริการนะฮะก็ มาได้นะฮะเหมือนแล้วก็ ตรงนี้มันจะมีอยู่ 2-3 หลุมนะฮะ ที่ว่าเข้ามานั่งตกลมลื่นได้ก็มาก็ช่วยกันรักษาความสะอาดตอนนี้ก็หมายก็เริ่มเป็นที่รู้จักนะฮะคนก็เริ่มมาเยอะขึ้นนะครับ ก็ที่เนี่ยเราไม่หวงหมายกันนะครับแม่น้ำเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีใครเป็นเจ้าของนะ มาตกปลาก็เหมือนมาช่วยกันอ่อยนั่นแหละครับ แต่ก็ฝากเรื่องความสะอาดนะครับเพราะว่าเหมือนที่เนี่ยผมบอกบ่อยนะครับว่าเนี่ย ข้ามถนนไปนิดเดียวก็บ้านคนแล้วครับมันเป็นชุมชนริมน้ำนะฮะก็ ดูแลเรื่องความสะอาดดูแลเรื่องเสียงนะครับบางทีเรามานั่งก็ หลายๆคนบางทีมาดื่มมาอะไรก็ มันจะเป็น มลพิษทางเสียงได้นะก็ ดูกันตกปลากันพอหอมปากหอมคอ เก็บเกี่ยวความสุขนะฮะก็มาให้เขาไม่รำคาญ ช่วยกันรักษาความสะอาดมากี่ครั้งเขาก็ไม่ว่าหรอกครับ โดยเฉพาะโซนหน้าบ้านผมเนี่ยลงได้เลยนะฮะ มาก็ ตรงนี้จะมีตรงนู้นหมายหนึ่งครับที่เป็นหน้าบ้านแล้วก็มีอีกหมายหนึ่งครับเป็นที่แปลงใหม่ที่ผมซื้อไว้ก็ตรงกับหน้าบ้านพอดีเลยนะฮะ ก็จะซื้อไว้ทำ โรงเหยื่อให้พวกเรานั่นแหละครับเผื่อวันไหนเพื่อนนักตกปลามาไกลจากต่างจังหวัดก็เข้ามาพักได้นะครับไม่ได้ห่วงกันนะครับ แต่ว่าผมเป็นคนไม่ค่อยดื่มนะครับมาก็มานอนแล้วก็มารอตกปลานะครับ เอาครับลุ้นกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงผมน่าจะขึ้นแล้วเพราะว่า ผักตบเยอะเหลือเกินนะฮะ สู้กับปลานี่ไม่เหนื่อยนะที่เหงื่อท่วมๆนะยืนยกสายไปยกสายมาสู้ผักตบนะ ผมว่าหมายเนี้ยปลาดีนะครับแต่ผมไม่ค่อยตกเพราะว่า ผักตบมันเยอะครับมันเป็นร่องรับน้ำนะฮะ ดูมาอีกแล้วครับนะผักตบเป็นแนวเลยดูครับ มาแกงนึงแล้วครับ เดี๋ยวก็จะยกไปยกมาครับ ก็เมื่อกี้นะครับผมมาจากหมายก็ลืมปิดทริปที่นู่นมาเพราะว่ามันเริ่มจะมืดแล้วนะฮะถึงก็เป็น2 ชั่วโมงที่เรานั่งตกกันนะฮะ ก็ตามที่เห็นครับโดนไป2 ตัวนะฮะก็ ได้มาปิดคลิปที่บ้านนะฮะกำลังจะทำตัดต่อลง ก็ถือว่าเป็นทริปที่สนุกอีกทริปหนึ่งนะครับวันนี้เรามีเวลา2 ชั่วโมงกันโดนไป2 แต้มนะครับไซส์สวยๆนะฮะ เขามี ช่วงเวลามีโอกาสเหมาะนะครับตรงกับวันหยุดก็จะทำคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับขอให้มีความสุขกับการรับชมนะครับขอบคุณมากครับผม